Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ วันนี้ถ้าเกิดเสียงก้องๆเนี่ยขออภัยนิดนึงนะ เพราะว่าย้ายห้องในการอัดนะครับ ติดภารกิจบางอย่างทำให้ไม่สามารถอัดในห้องเดิมได้ ผมเข้าใจว่าเสียงน่าจะไม่เหมือนเดิม ถ้าเกิดใครฟังแบบตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจบางทีก็อาจจะไม่ไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ น่าจะอีกไม่นานเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้กลับมาใช้ห้องเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครติดใจเสียงแบบนี้คงยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้มีห้องแบบนี้ตลอดเวลาแล้วกัน ก็วันนี้ จะกลับมาในซีรีส์ของ ซี อี โอ Vision เนาะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคั่นไว้นิดนึง เพราะว่ามีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับ การจัดปฐมนิเทศของ MBA ธรรมศาสตร์มาเล่าให้ฟัง วันนี้จะมาถึง vision หรือว่าวิสัยทัศน์ของคุณศิริวัฒน์ วงศ์จารุกร ซึ่ง ท่านเป็น ซี อี โอ MFEC ต้องเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็เป็น เอฟ ซี คุณศิริวัฒน์ที่ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเป็นชื่อว่าพี่เล้งแล้วกัน พี่เล้งเนี่ยเป็นทั้งรุ่นพี่โรงเรียนผม แล้วก็รุ่นพี่ที่วิศวะจุฬาด้วยนะครับ พี่เล้งก็กรุณาให้เกียรติ MBA ธรรมศาสตร์นะครับ มาบรรยายให้กับนักศึกษา MBA ธรรมศาสตร์ในวิชา ซี อี โอ Vision ผมจดข้อคิดมาได้เยอะ เยอะมากๆเลย ก็เขียนโพสต์ลงไปในเพจ MBA ธรรมศาสตร์แล้วถ้าใครอยากติดตามเพจนี้นะครับ เพจ MBA ธรรมศาสตร์จะไม่ได้แค่โฆษณา MBA รับเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะ จะมีข้อคิดต่างๆ เอามาเอามาแชร์อยู่เสมอนะครับ MBA ก็ MBA ตรงตัวแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ธรรมศาสตร์ ที เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ เอส เอ ที นะครับ เข้าไปติดตามกันได้ เอาละครับสำหรับรายการ MBA Weekly ของเราผมก็เอาข้อเขียนเพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้ติดตามในเพจก็อาจจะไม่ไม่ทราบนะครับ ก็เลยหยิบเอาเนื้อหามาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ด้วย เริ่มต้นข้อแรกเลยครับ พี่เล้งบอกว่าคนสองคนทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย คนที่มีลูกน้องเก่งกว่าจะชนะเสมอ อันนี้ตรงไปตรงมาเนาะ คุณลองคิดถึง ซี อี โอ ก็ได้นะ เก่งเท่ากันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย แต่ ซี อี โอ คนนึงมีลูกน้องที่เก่งมาก ซี อี โอ คนนึงมีลูกน้องที่เฉยๆหรือไม่เก่ง ก็แน่นอนครับ บริษัทไหนชนะ บริษัทที่ ซี อี โอ เก่งและลูกน้องเก่ง ถูกไหม เหมือนทีมฟุตบอลก็ได้ โค้ชเก่งเท่ากันเลย แต่โค้ชทีมนึงมีนักเตะเก่งมาก ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน โค้ชอีกทีมนึงนักเตะไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ทะเลาะกันเสมอ ทีมไหนชนะ โอกาสที่โค้ชเก่งนักเตะเก่งชนะก็สูงกว่าแน่นอนนะครับ พอยนี้คืออะไร พอยนี้คือเราต้องทำให้ลูกน้องเก่งด้วย คุณเก่งคนเดียวไม่พอในฐานะผู้นำอ่ะ ข้อสองครับ เมื่อเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ยควบคุมตัวเองได้มากขึ้นเมื่อนั้นเราจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ผู้ใหญ่ไม่ได้นับจากจำนวนปีที่เกิดแต่นับจากสองอย่างคือหนึ่งคุณรู้ไหมคุณอยากได้อะไร หรือคุณไม่อยากได้อะไรคุณเข้าใจตัวเองไหมที่ที่คุณทำหรือไม่ทำสิ่งนี้คุณทำเพราะอะไร สองคือคุณควบคุมตัวเองได้ไหม คุณอยากทำแต่ไม่ควรทำนะคุณคุณก็ก็ก็ไม่ทำหรือเปล่า คุณไม่อยากทำแต่มันต้องทำคุณก็ทำหรือเปล่าความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยวัดกันสองอย่างเนี่ย ซึ่งบางคนนะอายุเยอะแล้วยังเป็นเด็กอยู่เลย ไม่เข้าใจตัวเองทำตามใจตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้ในขณะที่เด็กบางคนเนี่ย อายุน้อยกว่าเราเยอะนะแต่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอีก เข้าใจตัวเขาเขารู้เขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไร ควบคุมตัวเองได้ ไม่ต้องการแต่มันต้องทำต้องก็ก็ทำควบคุมตัวเองได้ หรือบางอย่างอยากทำมากๆแต่มันไม่ดีแต่เขาก็ไม่ทำควบคุมตัวเองได้เนี่ยนั่นคือความเป็นผู้ใหญ่ ข้อสามครับถึงเราจะเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าเราอยู่ผิดที่เราก็จะไม่มีวันสำเร็จ ถ้าผมยกตัวอย่างสุดโต่งนะ คุณเก่งภาษาญี่ปุ่นมากแต่คุณไปอยู่ในบริษัทฝรั่งเศสที่เขาไม่ต้องการภาษาญี่ปุ่น เขาไม่ได้ติดต่อบริษัทญี่ปุ่น เขาอยากได้คนพูดภาษาฝรั่งเศสเก่งๆแล้วคุณพูดญี่ปุ่นเก่งมาก คุณจะสำเร็จไหม คุณจะเติบโตในบริษัทนั้นไหมอย่าว่าแต่เติบโตเลย เขาไม่รับคุณเข้าทำงานด้วยซ้ำจริงปะ ถึงรับไปอ่ะคุณจะได้งานที่มันมันไม่ได้ใช้ความสามารถในความเก่งคุณเลยอ่ะ เพราะเขาไม่รู้จะเอาภาษาญี่ปุ่นไปทำอะไรไงยกตัวอย่างนะครับ ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่ภาษาหรอกมันมันทุกเรื่องอ่ะ บางทีเราทำงานแล้วรู้สึกว่ามันตันเนาะทำไมเขาไม่เห็นความเก่งของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นแปลว่าเราอยู่ผิดที่ก็ได้นะ คือไม่ใช่ว่าเขาผิด หรือไม่ใช่ว่าเราผิดนะแต่มันไม่แมทช์กันนะ ความสามารถที่คุณมีอ่ะ อยู่ในองค์กรนี้มันไม่ได้ใช้หรอก คุณต้องไปอยู่องค์กรอื่น นักฟุตบอลเนี่ย เล่นเป็นปีกซ้ายเก่งมาก แต่อยู่องค์กรนี้เขาไม่เล่นปีกอ่ะเขาระบบการเล่นเขาไม่มีปีกอ่ะคุณไปอยู่ในองค์กรนี้อยู่ในทีมนี้คุณก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ย คุณไปอยู่ในทีมที่เขาขาดปีกซ้ายแล้วเขาเล่นปีกซ้ายแล้วคุณเก่งมากเนี่ยคุณคุณไปเล่นปีกซ้ายเงี้ยคุณจะรุ่งเลยอ่ะแบบนั้นแหละนะครับ ข้อสี่ครับถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็ควบคุมคนอื่นไม่ได้ เพราะตัวเองคุณยังทำไม่ได้เลย แล้วคุณจะบอกให้คนอื่นทำไมคุณไม่ควบคุมตัวเองอ่ะ มันเหมือนคนสูบบุหรี่แล้วเลิกบุหรี่ไม่ได้ แล้วคุณก็ไปบอกเที่ยวให้คนอื่นเลิกอ่ะคือคุณยังทำไม่ได้ใครจะเชื่อคุณ ข้อห้าครับ คนที่เรียนเก่งที่สุดในรุ่นกับคนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละรุ่นไม่จำเป็นต้องเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าเรียนเก่งจะไม่สำเร็จนะครับอย่าไปแปลความหมายผิดนะแต่ว่ามันไม่มีความสัมพันธ์กัน คนเรียนเก่งสำเร็จก็มีคนเรียนไม่เก่งสำเร็จก็มี แปลว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของผลการเรียน แต่ก็ไม่ได้บอกว่างั้นคุณต้องห้ามเรียนนะจะได้เรียนไม่เก่งจะได้สำเร็จอย่าไปคิดแบบนั้นนะมันมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเท่านั้น ข้อ หก ครับ ความสำเร็จไม่เกี่ยวกับพื้นฐานของแต่ละคน ไม่เกี่ยวกับการศึกษา ไม่เกี่ยวกับ ไอ คิว คือความสำเร็จมันไม่เกี่ยวนะครับว่าคุณเป็นคนชนชาติไหน มันไม่เกี่ยวนะครับว่าคุณเป็นคนที่เกิดในกรุงเทพหรือเกิดต่างจังหวัด เพราะมันมีทั้งสองแบบที่สำเร็จ คนไทยก็สำเร็จได้ คนมาเลเซียก็สำเร็จได้ คนต่างจังหวัดก็สำเร็จได้ คนในกรุงเทพก็สำเร็จได้ การศึกษาก็ไม่เกี่ยวนะครับ คนได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไม่ได้แปลว่าโอกาสความสำเร็จจะมากกว่าคนได้เกรด สองจุดศูนย์ศูนย์ ไม่เกี่ยวนะครับ ไอ คิว ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ขอให้มันไม่ใช่ถึงขนาดว่าอ่านหนังสือไม่ออกอะไรไม่ไม่ได้เลยอะ ไอ คิว เนี่ยผมจำได้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยบอกว่าการเล่นหุ้นเนี่ยถ้า ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อย หรือเกินเท่าไหร่ที่เป็น basic ไอ คิว อะไม่เกี่ยวละ แน่นอนถ้า ไอ คิว ต่ำมากคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยอันนั้นน่ะส่งผลแน่ๆแต่ว่าปกติคนทั่วไป ไอ คิว มันไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะอ่ะแล้วแล้วอะไรที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ข้อ เจ็ด ครับ สิ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จมากที่สุดคือเครือข่ายของเรา อย่าง MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยวันปฐมนิเทศผมถึงพูดเนี่ยว่าเรารับมารุ่นหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ คนนะ ผมว่าเป็นโครงการ MBA ที่รุ่นหนึ่งอ่ะทั้งรุ่นเนี่ยไม่ได้แบ่งเป็นโครงการย่อยๆนะทั้งรุ่นที่รับมาโครงการเดียวกันเนี่ยไม่น่าจะมีโครงการ MBA ที่ไหนในประเทศไทยรับได้เยอะขนาดนี้นะอันนี้อันนี้ถ้าผมผิดผมขออภัยนะเผลอๆจะเป็นโครงการปริญญาโทที่รับรุ่นมาพร้อมๆกันจำนวน top top แล้วกันนะไม่อยากจะบอกว่ามากที่สุดอ่ะเพราะปกติอ่ะโครงการผมเคยเห็นบางมหาวิทยาลัยอาจจะมีโครงการ MBA เจ็ด โครงการเขาอาจจะบอกว่า เจ็ด โครงการเนี่ยรวมกันอาจจะ สามร้อย คนอะไรเงี้ยแต่นั้นมาเจ็ดโครงการไงอันนี้โครงการเดียว สองร้อยห้าสิบ คน ที่พูดมาไม่ได้ไม่ได้จะอะไรครับจะบอกว่านี่คือ network ผมผมพูดกับนักศึกษา MBA ว่าคุณเจอคนเก่งๆ สองร้อยห้าสิบ คนน่ะอยู่กับคุณตลอด สอง ปีอ่ะใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ครับ เพราะว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จของเรา เพราะมันคือ network เรา ก็ไม่ได้แปลว่านะไม่เรียน MBA จะไม่สำเร็จนะ คุณหา network คุณได้ที่ทำงาน เพื่อนโรงเรียนเพื่อนมหาวิทยาลัย ใครต่อใครที่คุณรู้จักอะ่ะเยอะแยะครับ แต่ตรงนั้นน่ะส่งผลต่อความสำเร็จแน่ๆ ข้อ แปด นะครับ เราต้องรู้ว่าตัวเราเป็นเมล็ดพันธุ์แบบไหนคำว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แบบไหนแปลว่าเราจะเติบโตใน environment แบบไหน คุณคุณต้องรู้นะว่าคุณชอบทำอะไรใหม่ๆ คุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ชอบอะไรใหม่ๆ เวลาคุณหางานนะ คุณไปที่ทำงานที่เขาเน้นพวก innovation กล้าเสี่ยง ถ้าคุณไปทำงานที่เขาไม่ชอบของใหม่อ่ะ คุณก็จะหงอยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูกในดินที่มันผิดดินน่ะ ผิดดินคุณก็ไม่โตน่ะแค่นั้นเอง ข้อ เก้า เราต้องรู้ว่าเราควรจับคู่กับสิ่งใดบ้าง ทุกเรื่องนะครับทำงานคุณต้องรู้ว่าตัวคุณกับงานประเภทไหนที่มันเหมาะกับการเจริญเติบโตคุณ คุณต้องรู้ก่อน ส่วนหาได้ไม่ได้เนี่ยอีกเรื่องนึงนะ แต่คุณต้องรู้ก่อน การทำงานคู่กับคน คนแบบไหนที่คุณทำงานแล้วสบายใจทำงานแล้วคุณได้เติบโตได้เรียนรู้นะสิ่งที่คุณควรจับคู่ แม้กระทั่งการเล่นเล่นกีฬานะผมผมเล่นกีฬาอย่างพิกเกิลบอลเนี่ย ผมไปแข่งเนี่ยผมก็ต้องรู้นะคู่ผมอะคือไม่จำเป็นต้องผมผมมีคนที่เก่งกว่าคนนั้น ที่ผมมีโอกาสไปขอคู่กับเขาได้ แต่ว่าถ้าผมมองผมใช้คำว่าเคมีอะคนนี้น่าจะสนุกกว่า คนที่เก่งก็ไม่ได้แปลว่าเขานิสัยไม่ดีนะครับ แต่ว่าดูแล้ว อืม ไม่น่าจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะต้องรู้ครับว่าเราจับคู่กับสิ่งไหนได้บ้าง ข้อสิบ ไม่มีใครที่จะรู้จักเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง ในสถานการณ์ทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาไม่รู้หรอกว่าเราคิดอะไร เรารู้สึกยังไง เราชอบหรือไม่ชอบอะไร ถ้าคนทั่วไปเนี่ยคุณอย่าไปหวังนะ คุณไปที่ที่ทำงานแล้วคุณบอกว่าทำไมหัวหน้าไม่รู้นะว่าเราชอบอะไร ไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครสนใจคุณด้วยซ้ำตัวเรารู้จักตัวเราดีที่สุดแหละ แน่นอนมันมีบางเคสที่แบบเป็นคนรักเรามากๆ เขาเข้าใจเรามากกว่าตัวเรา อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ไม่เยอะหรอก ข้อ สิบเอ็ด ครับ ยิ่งเรา fake สังคมเราจะกว้าง ถ้าเราเลือกคบคนสังคมเราจะแคบ พอพูดแบบนี้ปุ๊บ อ้าว ถ้างั้นต้อง fake เหรอ ไม่ใช่ ฟังให้จบนะ พี่เล้งบอกว่า แต่การเลือกคบคนที่ใช่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เลือกคบเถอะครับ เช่นผมอาจจะ fake นะครับว่าคนนี้จัดปาร์ตี้เนาะ ผมไม่ได้เป็นคนชอบปาร์ตี้อะแต่ fake ว่าจะไปไปชอบปาร์ตี้มากเลย คำถามแรกนะ ผมจะ fake ได้นานแค่ไหน เพราะว่าไม่ใช่ตัวตนผม คำถามที่สองนะ ผมก็จะไปเจอคนที่อาจจะไม่ได้เข้ากันกับผมนะ คือคือไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่ดีหรือดีนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ไง แล้วผมไม่ชอบไง แล้วคุณก็จะมี network ในในกลุ่มที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจนะ เขาอาจจะชอบอ่ะยกตัวอย่างงานนึงนะเขามีจัดสัมมนาคริปโต ผมไม่ได้สนใจคริปโต แต่ผมอยากมี network ผมก็ไป ผมก็จะรู้จักคนที่สนใจคริปโตอ่ะ ถามว่าผม fake ไหม fake ผมไม่ได้สนใจไง สุดท้ายสิ่งที่ผมได้กลับมา ผมอาจจะได้รู้จักคนในวงการคริปโตเพิ่มขึ้นเนี่ยถามว่าผมจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ไหมก็อาจจะน้อยเพราะว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เลือกคบคนดีกว่าฮะ ผมสนใจเรื่องหนังสือ ผมจัด book club ผมก็จะเจอคนที่สนใจเหมือนกับผม ผมก็จะได้ network ในสิ่งที่ผมอยากที่จะได้เนาะ ลักษณะแบบนี้น่าจะน่าจะตอบโจทย์เรามากกว่า เพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เอาจำนวนคนเน่ยเราเอาคนที่เราเราอยากดึงดูดเข้ามาในชีวิต พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคนไม่ชอบหนังสือไม่ดีนะครับ มันคนละแค่คนละกลุ่มกันเท่านั้นเองนะครับ ข้อ สิบสอง ครับ ที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะระบบนิเวศภายในและภายนอกไม่ดี ภายในคือใจเราฮะเราเราอยากลดน้ำหนัก แต่ว่าไม่ได้หรอกลดไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็ไม่ได้อะกับภายนอกคือบางทีใจเข้มแข็ง อยากลดน้ำหนักทำได้เราต้องทำได้ แต่ภายนอกคืออะไร ล้อมตัวด้วย junk food คุณลดไม่ได้หรอกครับ คุณจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอึดไว้อึดไว้ เดี๋ยวคุณก็แพ้เขาถึงบอกไงครับว่าสงครามการลดน้ำหนักเนี่ยมันแพ้ตั้งแต่คุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย จะลดน้ำหนักก็ต้องทำให้จิตใจเข้มแข็ง สอง คือคุณอย่าเอาพวกอาหาร อยู่รอบตัวคุณ ให้มันอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อดีแล้ว อย่าเข้าไปนะครับ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักเนาะ สิบสาม ครับ การที่ผู้นำมีอิทธิพลทางความคิดเขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์ จะช่วยทำให้ corporate brand ดีขึ้น แต่ผู้นำต้องเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดในทางทางบวกนะ อย่างเอาตรงๆนะ อย่างพี่เล้งอ่ะ คุณศิริวัฒน์เนี่ย ทำให้ผมรู้จัก MFEC เพราะว่าผมรู้จักพี่เล้งแล้วผมรู้สึกว่าพี่เล้งเก่งจัง พี่เล้งมีแนวคิดที่น่าสนใจ แล้วคนก็จะพูดถึงพี่เล้ง MFEC ผมรู้จัก MFEC คุณรวิทย์หานุสาหะ ทำให้ผมรู้จักศรีจันทร์แบบนี้ มีมีผลนะครับ มีผลแต่คุณก็ต้องเป็นแบรนด์ที่ดีด้วยนะ ถ้าเกิดคุณทำอะไรเสียหาย บริษัทคุณเสียหายตามเลยนะครับ ข้อ สิบสี่ ครับ อยากให้คอนเทนต์ถูกส่งต่อ ไม่ใช่แค่ทำคอนเทนต์บ่อยๆนะ คุณต้องทำคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใคร คือคือทำบ่อยแต่ไม่มีประโยชน์ทำบ่อยที่ไปก๊อปปี้เข้ามา ไม่มีใครเขาแชร์ งานก๊อปปี้หรอก ใช่ปะ คอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใครทำไง เป็นตัวของตัวเองอ่ะ อันนั้นคือคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใคร แต่ต้องมีประโยชน์นะเป็นตัวของตัวเองแบบแบบไม่มีประโยชน์หรือว่าฟังแล้วไม่ได้เรื่องก็ก็คงเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ใครไม่ไม่อยากส่งต่อนะครับ เนี่ยก็เป็นตัวของตัวเองข้อ สิบห้า เลย เราต้องสร้างสไตล์เป็นของเราเอง ผมไม่ได้เคลมนะครับว่า Nopadol's Story เป็นพอดแคสต์ที่ดีที่สุด ไม่ได้เคลมนะครับว่า Nopadol's Story เป็นพอดแคสต์ที่ มีคนฟังมากที่สุดอะไรเงี้ยไม่ไม่เลยห่างไกลจากสิ่งนั้นมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนที่ สองพันหกร้อย กว่าตอนแล้วเนี่ยคือสไตล์ของผม ผมรับฟังนะครับ คนที่แนะนำนู่นนี่นั่น อาจารย์ต้องพูดแบบนั้นแบบนี้ อาจารย์เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มารับฟังนะครับ แต่ว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่สไตล์ผม ผมก็แค่ขออภัยครับ ท่านอาจจะ ต้องไปฟังช่องอื่น เช่น คนที่ชอบพูด book review อ่ะ มันจะมีคนที่ไม่ชอบ book review สไตล์ผม สไตล์ผมคือเอาหนังสือมา แต่ว่าไม่ได้มาย่อหนังสือ เล่า เจอผมผมอ่านหนังสือผมไฮไลท์มาผมก็เอาไอ้ข้อความที่ไฮไลท์เป็นข้อคิด แล้วผมก็มาเล่าประสบการณ์ส่วนตัว บางคนไม่ชอบเขาก็มาแซะนะเขาก็บอกว่าเออฟังหนังสือได้ยินแต่เรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็ต้องขออภัยครับ คือถ้าท่านอยากฟังหนังสือที่แบบสรุปว่าบทหนึ่งพูดว่าบทสองพูดว่าบทสามพูดว่า ก็ช่องอื่นจะเหมาะกับท่านมากกว่า แต่คนส่วนใหญ่ที่อยู่ใน Nopadol's Story ก็แปลว่าชอบสไตล์ Nopadol's Story ชอบการรีวิวหนังสือแบบนี้ ไม่ได้เคลมว่าการรีวิวหนังสือแบบนี้ดีที่สุดนะ คนไม่ชอบก็เข้าใจ ก็อาจจะช่องอื่นเท่านั้นเอง เราสร้างสไตล์ของเราเราจะทำได้ครับ ผมทำมา หกร้อย สองพันหกร้อย กว่าตอนเนี่ย ถ้าไม่ใช่สไตล์ผมอะผมเลิกทำไปนานแล้ว ถ้าผมพยายามจะ fake ทำให้เหมือนคนนั้นคนนี้เนี่ยผมทำไม่ได้หรอก พอเป็นสไตล์เรานะ ทำได้ง่าย สิบหก ครับ เราต้องมีความสามารถในการเลือกคนเก่งเข้ามาทำงานกับเรา ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ครับ คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย ซี อี โอ เก่งคนเดียวไม่ได้ครับ คุณต้องดึงคนเก่งมาช่วยทำงาน ดังนั้นต้องต้องทำเรื่องนี้ให้ให้สำเร็จ สิบเจ็ด ครับ พี่เล้งบอกตอนนี้ความกตัญญูรู้คุณลดลงครับ เพราะสังคมเปลี่ยนไปเร็วมาก แต่ก่อนเนี่ยเราจะพูดถึงความกตัญญูคนนี้เขาทำดีกับเราเราต้องตอบแทน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีการพูด แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันหายไปเลยนะ คนคนที่รู้สึกกตัญญูก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าพี่เล้งตั้งข้อสังเกตว่ามันมันไม่ค่อยมี สิบแปด ครับ เราคุ้นชินกับความเร็วจนทำให้ความช้าหายไป ก็เข้าใจนะ ถ้าเป็นคนรุ่นผมก็ใช้คำว่าเด็กสมัยนี้รออะไรไม่เป็นเลย แต่ผมไม่ได้ว่าเด็กว่าเป็นความผิดเขานะ เขาเกิดมาในยุคที่ อยากทำอะไรกดคลิกเดียวแล้วได้เลย ยังไม่ต้องอะไรไกลนะหนังสือเนี่ย สมัยเด็กๆไม่มีหรอกครับ อีบุ๊กอ่ะ จะอ่านหนังสือต้องไปหาจังหวะว่างวันว่างเลยนะ เพราะคุณต้องเดินทางไปร้านหนังสือ แล้วคุณก็ต้องไปหาหนังสือที่คุณอยากซื้อ คุณซื้อกลับมาคุณถึงได้อ่าน เดี๋ยวนี้คลิกเดียว อีบุ๊กเข้ามาเลยอ่านทันที สั่งอาหารก็ได้ถ้าใครไม่อ่านหนังสือ แต่ก่อนอยากกิน น้ำตกส้มตำมีอยู่ทางเดียวครับ ขับรถไปหรือก็เดินทางไปร้านที่คุณอยากกิน สั่ง กว่าจะได้กินเนี่ยตั้งแต่ความอยากเนี่ยอาจจะเป็นเวลา สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้กินเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้กดคลิกปุ๊บส่งที่บ้าน สิบ นาทีมาถึงแล้ว สิบห้า นาทีมาถึงแล้ว บางที สิบ นาทียังบ่นนะ นานจัง โอ้โห ถ้าเป็นรุ่นผมนี่ สิบ นาทีนี่เขาถือว่าเร็วมาก ไม่ต้องไม่ต้องสิบหรอกครับ กดเข้าเว็บไซต์มันหมุนวนสัก ห้า วิ เจ็ด วิก็บ่นละ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะ เพราะเขาเกิดมาจากความเร็วไง ความช้ามันเลยหายไปนะ ชีวิตมันก็เลยต้องเร่งตลอดเวลา สิบเก้า ครับ ที่ธุรกิจเจ๊งเนี่ย เป็นเพราะว่าในวงนั้นมีคนอกตัญญูอยู่ คนอกตัญญูคือคนที่ไม่รู้คุณคน เอาเปรียบ เอาดีเข้าตัว เอาชั่วเข้าคนอื่น สิ่งพวกนี้จะทำให้ ภาพสังคมมันจะแย่ เขาถึงบอกไม่ควรจะเก็บคน toxic แบบนี้ไว้เนอะ ถ้าเป็นธุรกิจอ่ะ เพราะมันจะทำให้ธุรกิจเจ๊งไปหมดเลย อีกข้อนึงนะ แล้วเดี๋ยวหยุดสำหรับสัปดาห์นี้ เวลาสัมภาษณ์เนี่ย เราอยากรู้ว่าคนไหนกตัญญูหรือไม่กตัญญูทำไง พี่เล้งบอกถ้าไปถามเขาว่าคุณเป็นคนกตัญญูหรือเปล่า เขาต้องตอบว่ากตัญญูอยู่แล้ว ไม่มีใครบอกอ๋อไม่ครับผมอกตัญญูครับถูกป่ะ แต่เขาบอกว่าพี่เล้งบอกเทคนิคการสัมภาษณ์คือ เออ ได้เงินเดือนมาใช้เงินเดือนทำอะไรบ้าง คนกตัญญูเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่เขาจะแบ่งให้คนที่มีพระคุณกับเขา เช่นคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่เลี้ยงดูเขาเนาะ หรือไม่ไม่เป็นเรื่องเงินบางทีเขาติดหนี้อะไรเงี้ย เออกูเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าคุณใช้เวลาอะไรบ้าง คนที่กตัญญูเนี่ยเขาจะมีเวลาให้กับคนที่เขามีพระคุณ มีพระคุณกับเขานะ เช่น พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวอะไรเงี้ย คือกตัญญูไม่ได้แปลว่าต้องคุณพ่อคุณแม่นะครับ คนมีพระคุณทั้งหลายอ่ะ คุณครูเพื่อนร่วมงานที่เคยช่วยเหลืออะไรเงี้ย พยายามถามการใช้เงินหรือใช้เวลาเราจะเราจะพอรู้ว่าเขามีความกตัญญูหรือเปล่า อย่าถามเขาตรงๆว่ากตัญญูไหม จบเลยกตัญญูทุกคนนะ ถามว่ากตัญญูไหมกตัญญูครับ ไหนบอกตัวอย่างหน่อยซิเขาก็หาตัวอย่างให้คุณได้ แต่มันไม่ใช่แบบเป็นงานประจำเขาอะเป็นสิ่งที่เขาทำประจำอะก็เป็นข้อคิดดีๆนะ ฝากไว้ตอนแรกก่อนสำหรับคุณศิริวัฒน์ วงศ์จารุกร ซี อี โอ ของ MFEC หรือผมเรียกสั้นๆว่าพี่เล้งนะครับ ต้องขอบคุณพี่เล้งด้วยที่กรุณาสละเวลานะ ซี อี โอ เนี่ยเป็นคนที่ยุ่งมาก ผมเข้าใจแล้วท่านกรุณามา MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องเงินเรื่องอะไรเลยคิดประติ๋วมากเลยครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ท่านอยากถ่ายทอดแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.